ครับก็ผมผลิต พัชรศิลป์นะครับก็ชื่อไอติมนะครับก็ปัจจุบันเป็น CEO อยู่ที่บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีการศึกษาครับที่ชื่อว่า Startdee นะครับเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือ ครับ เราเริ่มก่อตั้ง สตาร์ทอัพตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับคือเราก็วางตัวเองเป็นสตาร์ทอัพเพื่อสังคมแล้วเราก็ต้องการเข้ามาแก้ปัญหาโดยปัญหาที่เราอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้เนี่ยคือการลดเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับคือเราเล็งเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยเนี่ยเจอความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา2ตลบ ตลบที่1เนี่ยคือความเหลื่อมล้ำในรั้วของโรงเรียนเราเห็นว่าคุณภาพการเรียนการสอนในแต่ละโรงเรียนมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงนะครับบางโรงเรียนที่อาจจะอยู่ตามหัวเมืองหรือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็อาจจะมีคุณภาพการเรียนการสอนที่ดีนะครับสามารถพัฒนาเด็กที่มีทักษะที่ตอบโจทย์โลกแห่งอนาคตได้นะครับแต่ว่าโรงเรียนส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นโรงเรียนที่อาจจะยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนอยู่บ้างหรือว่าบางโรงเรียนก็ยังขาดแคลนคุณครูนะครับโรงเรียนขนาดเล็กบางแห่งเนี่ยมีคุณครูไม่ครบทุกระดับชั้นด้วยซ้ำนะครับพูดถึงความเหลื่อมล้ำตลบที่2เนี่ยคือว่าสมมติเด็กคนนึงอยากจะหาช่องทางการเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยก็ดันไปเจอกำแพงของเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูงในตลาดการเรียนพิเศษหรือว่าการหาความรู้นอกห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเด็กคนนึงเนี่ยสมมติว่าไปโรงเรียนที่คุณภาพการเรียนการสอนไม่ดีแล้วก็อาจจะไม่มีกำลังใจในการเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนในแหล่งอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำให้เขาเข้าถึงการศึกษาที่ดีพอสมควรนะครับสิ่งที่ Startdee พยายามจะทำก็คือพยายามจะทำให้เด็กเหล่านี้สามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนที่ดีได้ผ่านเทคโนโลยีนะครับเราเล็งเห็นว่านักเรียน 86% ของประเทศเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือนักเรียนรายได้น้อยเนี่ย ก็มีโทรศัพท์มือถือถึง 79% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาการศึกษาที่ดีเนื้อหาดีๆไปอยู่ในมือถือเนี่ยก็อาจจะทำให้การศึกษาที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับแอปเราถ้าถามว่าทำอะไรเนี่ยเราพยายามจะ ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็น Netflix ของการศึกษานั่นหมายความว่าในขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นแหล่งรวมเนื้อหาการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยมในวิชาที่เด็กเรียนในโรงเรียนและก็วิชาที่เด็กอาจจะไม่เรียนที่โรงเรียนด้วยซ้ำแต่เป็นทักษะที่เรามองว่าสำคัญนะครับแต่ว่าพอเทคโนโลยีมีความฉลาดมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นก็คือว่าเนื้อหาการเรียนของเด็กแต่ละที่เด็กแต่ละคนเจอในแอปพลิเคชันเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปและถูกดัดแปลงให้ตรงกับความต้องการของเด็กคนนั้นนะครับถ้าเด็กคนไหนเจอคำถามง่ายๆและยังตอบผิดอยู่ก็จะเจอเนื้อหาพื้นฐานก่อนถ้าเด็กคนไหนเข้ามาแล้วตอบคำถามง่ายๆถูกหมดแล้วก็จะเจอเนื้อหาที่ยากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเราที่ Startdee
Oh no!
ครับก็ความจริงผมถือว่าผมเป็นคนที่มีความสนใจในงานด้านการศึกษามาค่อนข้างยาวนาน ส่วนตัวเลยในการศึกษาก็เปลี่ยนชีวิตผมนะครับทำให้ผมได้รับโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตอนที่ผมทำงานที่แรกที่บริษัท McKinsey เนี่ย ผมก็ตัดสินใจไปที่บริษัทนั้นเพราะว่าบริษัทนั้นเนี่ยทำโปรเจกต์ด้านการศึกษาค่อนข้างเยอะพอเราไปทำงานการเมืองลาออกจากบริษัทไปทำงานการเมืองเราก็สนใจเรื่องของนโยบายด้านการศึกษา ทีนี้พอเราลงเลือกตั้งแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในสภาแล้วพอเราตัดสินใจลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ เราก็เลยตั้งเป้าให้กับตัวเองว่าเราอยากจะใช้เวลานั้นเนี่ย มาทำงานอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ในแวดวงการศึกษาแล้วก็ทำให้เราสามารถได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆก็เลยเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจมาทำสตาร์ทอัพด้านการศึกษา